ก๊อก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  สวัสดีค่ะโอ้ยตัวเล็ก สวัสดีค่ะ เจอของจริงแล้ว ยินดีต้อนรับนะคะ The Camp 78ยินดีต้อนรับค่ะ พี่อะไรคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไอ้นี่มันจะส่องไหนคะ แดด ตัวเล็ก ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ อ๋อ ได้เห็นของจริงแล้วค่ะ พี่อยู่ตรงนี้ก็ได้ค่ะ แดดไม่ส่อง เดี๋ยวน่าจะ ได้เห็นของจริงแล้วค่ะ รถ
<laughs> เป็นของจริงค่ะ
ใช่ค่ะ มันสวยค่ะ อยากเห็น อันนี้ของอะไรคะ ถามพี่อะไรคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่นัยนาค่ะพี่ไกรวุฒินะคะ
พี่นายนาคะ อันนี้รถ อะไรคะไม่ได้เห็นของจริงแล้วไม่ดีใจ <laughs> ค่ะ
อันนี้ชื่อรถหรือว่า
รถของบริษัท
โตโยต้าคอมพิวเตอร์นะคะค่ะ
คอมพิวเตอร์ทำที่
ทำที่นครปฐมค่ะ
ของ
สยามแคมเปอร์แวร์
นั่นแหละ สยามแคมเปอร์แวนเขา
เขาดีไซน์ค่ะค่ะ
สวยค่ะเห็น ใช่เห็นแต่ในรูปค่ะ
ค่ะ
อันนี้ได้เจอแล้วพี่นายนารถพี่นายนานะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตพี่พาชมหน่อยค่ะ ค่ะ
อันนี้ตรงนี้ข้างหลังเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเก็บของ
ค่ะ
เก็บของ
อ๋อ
สัมภาระนะคะอย่างตรงนี้เปิดตรงนี้ได้เปิดได้
อ๋อ ไปถึงตรงนั้น
ค่ะ
มีทุกอย่าง มีตู้ด้วยมีตู้
มีทุกอย่าง
มีเตียง
ค่ะ
มี อะไรที่มันเมนหลักๆเนี่ย
มีตู้มีเตียง <laughs> ค่ะ
มีหมดเลย แล้วมีตรงนั้นเป็น้
อันนี จะเป็น
ค่ะ
โซนของ
เก็บอุปกรณ์
เครื่อง ค่ะเก็บอุปกรณ์แล้วก็เครื่องต่างๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของเขาเป็นศูนย์ควบคุม
ค่ะ
ค่ะสำหรับที่นอนนี่สามารถที่จะปรับขึ้นเป็นที่นั่งได้ ค่ะสามารถปรับขึ้นมาเป็นที่นั่งก็ที่นั่งสองที่
ค่ะ เดี๋ยวเราไปทางพี่เชิญพี่ไปทางนู้น
ได้
เดี๋ยวใหม่ไปอยู่ด้วย เดี๋ยวขอนั่ง นี่ค่ะ พี่แนะนำตรงนั้นที่เห็นนั่น มันเป็นรถที่ครบทุกอย่างเลยนะคะ
ค่ะ ข้างในเป็นห้องน้ำ
แต่พี่ไม่ได้ใช้เหรอคะ
ใช้เหมือนกันค่ะ
อ๋อแต่เราก็ apply เป็นห้องอู้แต่เขาทำสวยทุกมุมเลยนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
เป็นห้องน้ำได้
ดีดีอย่างดีอย่างดีเลยค่ะ ดีเลย อุ้ยนี่ไม่ติดหัวด้วยสำหรับพี่ติดไหมคะ
ค่ะ ไม่ติดค่ะ
ไม่ติดหัวด้วยอ๋อ เดี๋ยวไม่ต้องมาถ่ายห้องน้ำเฉพาะห้องน้ำชอบค่ะชอบอุ้ยแอร์ก็กำลังดีเดี๋ยวใหม่มาโพสให้ดูค่ะ มีแอร์เล็กมีแอร์เล็กด้วยเดี๋ยวไม่ขอเข้าไปสัมผัสหน่อยนะคะ
แต่ ได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะเชิญค่ะ
ไปสัมผัสหน่อยนะคะ เชิญค่ะ สองคนก็พี่นอนยังไงคะหัวไปทางไหนไปทางนี้
ทางนู้นค่ะ
นอนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
อย่างนี้
นอนแบบนั้น
อ๋อแต่ว่าถ้านั่งเล่นเราก็นั่ง
ถ้านั่นกันแบบ
อ๋อพี่มาขึ้นพี่นัยนามาขอบหน่อยหน่อยสิ
ได้นั่น ค่ะค่ะ
น่ารักค่ะหมายว่า อันนี้มันโอเคมากเลยค่ะใหม่อยากเห็นมานานแล้วค่ะ
ค่ะ
ของสยามแคมเปอร์แวน สีม่านก็สวย
สีค่ะ
พี่ไป เป็นไงมาไงถึงไปที่ของเขาอะค่ะ
ก็จริงๆเราก็หารถตั้งนานนะคะ
ค่ะ
หาอยู่หลายปีทีเดียวค่ะ
ค่ะ
จนมาลงตัวตรงเนี้ยค่ะเข้าไปที่จุดจอด
นอนก่อนแล้วก็เลือกเลือก
ค่ะจุดจอดนอนกับจุดจอดขาย
เลือกเลือก
ค่ะ เห็นเขาลงอยู่หลายหลายเพจอยู่นะคะ
ค่ะ
ทั้ง หลงเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยก็เห็นลงอยู่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ เป็น
ก็ไปเลือกที่นี้
เป็นการเลือกที่
ค่ะ
ดีมากเลยใช่
ค่ะค่ะ
อันนี้ใหม่ดีใจกับพี่เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ใช่
ค่ะ
มันเรียบเนียบ
ค่ะ
ไม่เชิง DIY เป็นโรงงาน
ค่ะ
แล้วก็งบ ขอถามเลยค่ะคันนี้งบเท่าไหร่คะ
งบทั้งหมดจริงๆ600,000กว่าค่ะ
ของเราควักเงินจ่ายเนี่ยก็คือใช่ถึงจะได้อันนี้มา
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ ค่ะค่ะ
หมายว่า
เขาสตาร์ทที่590,000แต่ว่ามัน
ก็ 590,000 ก็ซื้อได้แล้ว
ได้แล้วแต่ก็เรามาเติมแบตเพิ่ม
อืม เพิ่ม แบตต้องมี
ค่ะแบตเพิ่ม
เขาให้แบตเราเท่าไหร่คะอ่านมา200
อ่าแล้วไปเพิ่ม
พี่ซื้อลูกใหญ่พี่ซื้อลูกใหญ่ขึ้นอ๋อ
ลูกใหญ่ขึ้นใช่ค่ะ
ยินดีด้วยดีใช่ใช่จริงๆไม่รู้สึกสัมผัสได้เลยว่ามัน
โอเค <laughs> ค่ะ
อืม ถ้าเป็นใหม่มันก็
ค่ะ
นะว่าพี่เลือกถูก ค่ะพี่เลือกถูกมันกว้างมันอะไรมันครบมันมีเมนหลักทุกอย่างครบแล้วมันพอดี
<laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่ต้องอะไรเลยค่ะค่ะ
ค่ะไม่ต้องอะไรเพิ่ม
เออเข้ามาจากไหนเนี่ยสยามแคมเปอร์แวน
<laughs>
เขาคงจะเป็นโรงงานทำ
คือจริงๆเขา สามีเขาเป็นฝรั่ง
อ๋อแล้วเขาเป็นโรงงานทำรถอยู่แล้วเหรอคะ
ค่ะ อืมประมาณนั้นน่ะนะคะแถวนครปฐม
แถวนครปฐมใช่ไหมคะโรงงานจะเยอะมันจะเป็นรถบัสรถอะไรอะไรอย่างนั้นหมายว่าเขาต้องมีพื้นฐาน
ค่ะ ค่ะค่ะ อ่าเห็นว่าเริ่มเนี่ยคือเขามาจากอังกฤษมั้งคะ
อ๋อ
แล้วที่อังกฤษเนี่ยเขาก็เหมือนทำอยู่
อ๋อ
แล้วพอเขามาอยู่เมืองไทยเขาก็เลยมาทำเพิ่มอืม
อ๋อ โอ้โห เขายังไม่ค่อยให้ข้อมูลอะไร story อะไรยังไม่ค่อยมีใครรู้จักเขานะคะ
ค่ะมาก
แต่ว่าพอเปิดมาปุ๊บก็
ค่ะ
เป๊ะเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะไม่ดู
ค่ะ
นี่ค่ะพี่ตาแหลมมาก
<laughs>
เดี๋ยวใหม่จะไอ้นี่ให้ดูว่าเดี๋ยวต้องมาดูห้องน้ำกันค่ะแล้วมีแอร์มีครบทุกอย่างเลยค่ะเดี๋ยวใหม่ขอ
ห้องน้ำเดี่ยวคือเมื่อคืนพอนั่นเสร็จแล้วก็เก็บอุปกรณ์เก็บอะไร
อืมค่ะ นี่ค่ะอันนี้
ค่ะ
Eco 4
ค่ะ
พี่นี่
<laughs>
นับถือในการเลือกของนะคะ
<laughs> ก็เยอะอยู่ <laughs>
นับถือในการเลือกของค่ะ
การเลือกอยู่ ค่ะ
เดี๋ยวใหม่ขออนุญาตเปิดห้องน้ำนะคะ
ค่ะเชิญค่ะ
ให้ดูว่าเขา
ห้องเก็บของก็ทะลุกันนะคะตรงนี้เป็นค่ะเป็นห้องเก็บของ
พวกนี้เหรอคะ เป็นชั้นเก็บ่ของที่ยาวไปเลย
ตางๆค่ะ
แต่ว่าทำ
ใช่ค่ะ ดีไซ
ค่ะ
น์
นี่ค่ะเขาดูดีเลยนะคะ
<laughs> นี่เป็นห้องน้ำ
เขาดูดีไปจนถึงเจ้าของอะค่ะ ก็คือต้องเจ้าของเริ่มก่อน
อืม
แล้วก็
ใช่ค่ะ
ของก็จะดูเหมือนเราละค่ะ
<laughs>
<laughs> ของก็จะเป็นเหมือนเรา
ค่ะ
ห้องน้ำมีน้ำอุ่นไหมคะ
ไม่มีค่ะเป็นค่ะ
อ๋อ เรายังไม่ต้องขนาดนั้น
ใช่ค่ะ
แต่ดูดีเลยค่ะ มันพอแล้ว มัน
<laughs> มันพอดีพอดีค่ะ
เรียบๆฟังก์ชันครบ แล้วก็ดูมันสวยอะค่ะ มันสวยค่ะ
ค่ะ
สวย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 ค่ะ
<chuckles>
ใหม่ชอบใหม่ตื่นเต้นมากก่อนจะเข้ามานี่ใหม่ตื่นเต้นเลยนะใหม่แบบว่าอยากเห็นของคันนี้จริง ๆ นี่ค่ะแอร์
ค่ะ เออ
ดูเขาเก็บระบบไฟนะคะ มันใช่หมดเลยค่ะ ใช่หมดเลยค่ะอ๋อนี่มีซิงค์แอบอยู่ตรงนี้
อืม
คือเราอะรถเดินทางของเราก็จะเยอะหน่อยใหม่เข้าใจ
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะตรงนั้นจะใช้
เดี๋ยวนะ ใหม่ยังไม่เข้าใจคนที่แบบของน้อยๆไม่อยู่ยังไง <laughs> ไปไหนไปก็โหขาดอะไรไม่ได้สักอย่างค่ะอ้าวอันนี้มีไอ้นี่ด้วยไมโครเวฟ
มีไมโครเวฟค่ะ มีไมโครเวฟด้วย
อ๋อ ไม่ชอบรถพี่มากเลยค่ะพี่นัยนา
<laughs> ขอบคุณค่ะ
พี่ผู้ชายพี่อะไรคะ
พี่ไกรยุทธค่ะ
พี่ไก่ยุทธก็เดินทางท่องเที่ยวกันเยอะแล้วไหมคะ
ค่ะ ค่ะก็หลังเกษียณ
เกษียณแล้วเหรอคะเนี่ยอ๋อ
ค่ะ 66ค่ะ <laughs> ตอนนี้เกษียณข้างหน้าเขาก็พอดีของเยอะเนาะข้างหน้า
อ๋อ ค่ะค่ะข้างหน้าก็เหมือ
ค่ะก็
นรถ
ค่ะ
ของเขาจะเป็นเกียร์ออโต้ไหมคะ
เอ่อ
แมนนวล
เป็น manual ค่ะ
กึ่งกึ่งอย่างนี้มั้งคะกึ่งกึ่งรถตู้เนาะมันก็ต้องมีแรงส่งหน่อยค่ะก็เขาทำเบาะ
กึ่งค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
matching สีเดียวกันไปก็คือ
ใช่ค่ะสี เบาะนี่เราสามารถเลือกสีได้
อ๋ออันนี้พี่เลือกสีเบาะอ๋อ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมันแดดมันส่องเยอะมากเดี๋ยวไม่ขอตรงนี้
<chuckles>
พี่นายนาบอกมาอีกทีค่ะ รถคันนี้งบเท่าไหร่คะ
รถคันนี้งบสตาร์ทที่590,000 นะคะ
รถคันนี้ค่ะคันนี้คัน
ค่ะ
รถพี่นายนาคันนี้งบเท่าไหร่คะ
600,000กว่านิดๆค่ะ
ค่ะค่ะ
<laughs>
ขอบคุณมากค่ะยินดีมากเลยค่ะที่เจอพี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ค่ะ